สวัสดีครับทุกคนวันนี้พวกเรา
อีคิดถึงมันมาก
VGF Channel ไม่ได้อัดมานาน
ที่เป็นคลิปแบบธรรมดาและอยู่บ้านเล่นกันนะ
ใช่ ได้ข่าวว่าแซงการ์ดโหดอ่ะ
ไม่มี เฮ้ย
<laughs> มาเจอกันหน่อย
ให้เขาเกิดบังเกิดบ้างขอผู้เริ่มก่อน
หนึ่ง
6
อ้อแพ้แล้ว <laughs> มา แล้ว
Stand up ไม่แวนการ์ดกลัม
แซงการ์ด
ไม่ต้องอ่านกันเลย
โอเอมอน
มาถ้าเธอผมก่อนจัว มาของใหม่เลยไรอัศวินแห่งอำนาจเบซาวจัวหนึ่ง
เฮ้ย
จากนั้น skill ครับเมื่อลงสนามช่อง Vanguard เปิด7ใบ
หาใครนะวิงสตันสินะ
อัศวินแห่งการพิชิตวินสตันแล้วก็เกรด3ก็จะเป็น Sanctuary Guard Dragon ครับไม่เจอฮะ
ดีแล้วดีแล้ว <laughs> นี่ยังไม่มีเกียร์สามเลยยังไม่คุยเลย
โอ้ยไม่ได้มือคืน เฮ้ยไม่ใช่ไม่คุยยังไม่อยากอวดใช่ไหม
ไม่มีจริง
โอเค
<laughs>
ผ่านครับ
ถ้าเทิร์นจั่วตัวเปิดเจ็ดบ้างสิ
เปิด7
ใช่แบบเนี้ยเปิดเจ็ดตัวเนี้ย ไม่ใช่ <laughs> ซึมอยู่ ไลท์
ผมเปิดให้
อะไรเนี่ยอากากะใช่ไหมไม่รู้ตัวเริ่มจั่วก่อน เปิดเจ็ดเอ้ยไม่ใช่เปิดเจ็ดเปิดห้าอาสาม โอ้เกียร์สามไปไหนอ่ะ
ไม่แต่เธอหน้าเขาว่าแอนซิเกต2โหเลยอีก
เอ้าต่างคนต่างแอซิดไว้นะ
มา
เกมสมดุลอยู่ แล้วก็ควิกชิว
ไม่คุณจะมีโอกาสได้ไปพบไปเจอ
อ่ะตีเลย
เกียร์2ป่ะ เข้าเลย
ได้แล้วคิริคอนทิกเกอร์ ทีหนึ่ง
1แดม
จบเทิร์น
โจวินสตันโอ้โหไม่ใช่โจเกต1แอสซิดครับ
นี่ก็เป็นรอยัลสายชาโดว์พาลาดินไม่ใช่
วินสตัน
สวยมากไปเติมมาได้สำหรับสาวกรอยัล
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นสาย Sanctuary ล้วนฮะ
เฮ้ยหยิบได้ด้วยเพิ่งเห็น
ใช่แล้ว
อ๋อสายแสงทุลีล้วน
ใช่ผมจะยังไม่ เจือปนคุณ อะไรนะ
มาเจส
คุณมาเจนนะเพราะว่าเดี๋ยวทำแยกคลิปเลยขอเติมของเหมือนกันโหไอคนที่สอง นี้ก็เอามาคืน
หรืออาจจะไม่ทำเพราะขี้เกียจ
โอเค <laughs> ไลท์ฮะอัศวินการพิชิตวินสตัน skill เมื่อสนามแวนเลียนะบาส1แสดง top การ์ด7ใบแล้ว call การ์ดเกรด1ลงมาได้ครับ 5 7นี่
ซีซีรุต
อัศวินแห่งต้นรอเรลซิรุ
5,000ด้วย
สลับกองการ์ดแหมไม่ได้เสิร์ฟต่อเสียดายจัง
ทำไมบวก5,000บอกเขาเรียกว่าคนดู
skill ที่เขาเพิ่มพลังเพิ่มขึ้น5,000เพราะว่าบน damage zone ไม่มีการหงายได้อยู่ไงเนาะ
พี่โกง
แห่ดีไหมนะแต่เขาใช้ dam ตีเลยดีกว่า
ตอนนี้ไม่จะถามแสดง หาเกียร์สามให้เจอ <laughs> เข้านะ
10,000 van อะได้เช็ค ไม่มี trigger
ฟอนต์แถวหน้า
เงียบ ผ่านครับ
จัวหนึ่ง มันไปไหนนะ ไร อะไรนะเอริโอเมื่อลงเข้าสนามบัสหนึ่งเลือกตัวเอง คอจากกอง มิชานินจาไงล่ะแยกร่าง
โปรโมยักษ์สายแยกเงาพลัง
ผมไม่มียาซุยเอกเพราะฉะนั้นผมจะไม่เอามันลงหลังหรอก
ยาชูชิเอะ
เขาบอกว่าในสนามมี unit ชื่อเหมือนมันบวกหมื่น ในเธอตัวเองนะ
โอ้โห
เฮ้ยโย <laughs> โจมตีใส่ซิซิลุส
อ๋อ ถ่ายเกียร์หนึ่งทันที
มาให้เกียรติหนึ่งเยอะๆหรอก17แวนการ์ด
เข้าครับ
ได้เช็คเกียร์สามมาใหม่
<laughs> damage check คีออแวน เข้าอยู่นี่หว่า
20,000กันเปล่าอันนี้10 20นะ
เฮ้ยมันไม่เข้านี่หว่า
เอ้ย 19 19พูดผิด
ไม่กัน
กันไหมห รืออยากถม
no no ไม่
โอเค
แซนดรอ ชิปหาแล้ว ไม่มีเกตดึง
ถ้าไม่มีเกียร์สามอยากอ่านใหม่มากเลยตอนนี้
<laughs> มี ไร แซงทูริงการ์ดดากอน
ไม่ผมเชื่อในเข้าเทิร์นจั่วไรไง
อิมเมจินารีกิฟฟอร์ดวอร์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 
เข้ามา จะรับทุกอย่างเอง
เอามาวัดเลยดีกว่าคอ อาศวินแห่งการพิชิตวินสตันสกิลบ้านหนึ่ง เปิดท็อป7ใบ เจอแล้วไปเล่นต่อ คอการ์เกตหนึ่งหนึ่งใบนะคอ อาศวินแห่งอำนาจเบซาอุ้ยโปรโม3ใบยืนอยู่ด้วยกัน
โอ้ย
หมายความว่าอะไร หมายความว่าคุณแตกแน่
ทุกคนอย่าลืมไปกดนะครับเก่งมาก ใครที่บอกว่าเบื่อเบื่อมาเจมาเล่นได้นะ มันสนุกนะแวนลุก
ลุกแบบ
เราจะ
ชิวๆ
ใครเบื่อแบบพ่อหนุ่มหัวร้อน เล่นสนุกสนุก
พอ
โอ้ย
skill เปิด top เปิด
skill ให้ผู้แข่งสับกองเล่น
ไม่เจอ ผมผิดว่ะอ๋อไม่ผิด
ลุกได้ด้วยสินะ
ใช่เหนียว ถือจะมือน้อย combo ไม่ค่อยติดเสียมือไป2ใบ โอเค
โอ้มีได้ตั้ง4ใบเธอเนี้ยมันเจอฮิว2ใบก็คุ้มแหละ
battle หลายคนถามว่าผมเสีย wave ผมมือเล่นไม่ได้นะ ผมต้องเสียไปหนึ่ง wave battle นะโจมตีเลยแซงทวิงตี skill ของเบซาบอกว่าเมื่อ vanguard คุณที่มีชื่อว่าแซงทวิงโจมตีเขาได้รับพลังเพิ่มขึ้น10,000จะจบการต่อสู้แล้วเกิด damage zone ไม่มีการหงายหน้าอยู่หงาย dam หนึ่งใบ
33,000
ใช่ counter charge
เข้ามา
twin drive ไงล่ะขี้เดียวฮะ first check second check
ไม่ออก โอ้เฮือยาสุแต่ดีไม่ใช่ร่างแรก
skill ของ Sanctuary Guard Dragon นะเมื่อจบการต่อสู้ที่นี้โจมตี counter blast หนึ่งทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ ถ้าเขาโจมตีโดยไม่ถูก boost เรียกการ์ดเจ็ดหนึ่งสามใบ stand
แล้วตัวมันบอกหมื่นเนาะ
ใช่ ไดไม่ลด แล้วก็แถวหน้าบวกอีก10,000
โอ้ย
ยังไม่หมด โจมตี Sanctuary Guard Dragon ไป
ได้ไม่ลบไม่แหละ คือของเด็ดเข้ามา
ใช่ 33,000 twin drive ฮะ first check critical trigger critical ที่ vanguard พลังที่ rear guard second check
ฟอนต์ โอเคไม่ใช่ ไม่จะไปป่ะ
โจมตีด้วยอัศวินแห่งการพิชิตวินสตัน skill วินสตันนะไม่โจมตี เขาได้รับพลังเพิ่มขึ้น ถ้า vanguard ติด Sanctuary ได้รับพลังเพิ่มขึ้น5,000ตามจำนวนการ์ดเกรดหนึ่งในแถวหลัง มีสามใบบวกอีก15,000
เป็น35,000
45,000
45,000
ใช่ ขอ30,000ก็วะ
เข้าเลยเข้าเลย
ขวาพิชิต
ฮิลทริกเกอร์พลังแวน
โอ้โห แกก็เกิน
แต่จะตายแล้วเนี่ย หานะ
นะครับ
สุดอันจั่วไร ไม่เอา <laughs> ไม่เอา อะไรที่ได้เลยเงี้ย
ไม่จวดเลย
จั่วอะไรยักษ์บ้าบอไม่เอา
โคตรมีม
เออ ตลกอ่ะชิลาโซบา2ลบหมื่นไปเลย
อืมอืม
เพราะว่าลงแวนหรือว่าลงกาดโซบา2ลบหมื่นถ้าลงเรียกาดจะลบ5,000แทน เฉียดมือเนี่ย จะตีแล้ว วันนี้มีชื่อมันบวกหมื่นหมื่น
เป็นคอนเหรอ
ไม่ในเธอเราเอา
อืม อ่ะก็ผมลบหมื่นเนี่ย
ลบหมื่นใช่ไหม สีเหลืองแล้วกันให้มันแตกต่าง
โอเค
นี่เนี่ย19
ลบหมื่นก็ การ
20
เข้า
ไลเช็ค ทิกเกอร์เช็คดอทิกเกอร์จวน
โอ้ยพีจี
สูตรเด็กอะไรเนี่ยตอนนี้ ส่งพลังทั้งหมดให้ยักษ์ ยักษ์คนนี้แหละ
อืม
แดมเดียว
รอทิกเกอร์นะ
คิดก่อนนะ มุสชิตีเมื่อตีมีเรียกี่ใบนี่10โอเคมีมากกว่าบวก 5,000แล้วก็ถ้าจะกัดจากมือขอ2ใบ
อืม เป็นเท่าไหร่เอ่ย
22
22คนนี้เป็น17 37 การ์ดคนนี้ฮะ
โอเค
สองใบ
โจมตีแวนการ์ด
เข้าเลย
เดี๋ยวคิดก่อนเมื่อกี้เห็นมุสชิที่มีก่อนคนนี้มีข้อโซ่ แค่นั้นแหละ <laughs> ไม่อะไรหรอกมันต้องสุดชิลาแต่ไม่มีแต่อยากเพิ่มโซ่เฉย โจมตีเพราะว่า
เข้าเลย
โอเค
เออ
จบเธอและ ย้ายไลยาสุเอนะ
เตรียมมือไว้หรือยังครับวัยรุ่น
นับให้ชูก็แหละ1 2 3 4 5 6 7 8 9ใบ
Stand and Draw ฮะ <coughs> เทอร์นี้ต้องปิดแล้ว Ride Sanctuary Guard Dragon ก้อนก้อนก้อน Imaginary Gift force one ที่ vanguard skill คอนของ Sanctuary Guard บอกว่าถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรด3แล้วฝั่งเรามีเกรด1 critical พื้นฐานปรับเป็น2
โอ้ยบวกครินั่นเอง ใครอย่าไปเล่นกับฟอส2นะตอนเนี้ย
จากนั้น call อัศวินการพิชิตวินสตัน skill ฮะของมารอนก่อน blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ
โอ้ยเด็กเขาปูบอร์ดโหดมาก
กดวินสตันดีกว่ารี normal กด skill วินตันนะ counter blast หนึ่งเปิด top 7ใบ แล้ว call การ์ดเกรดหนึ่ง
มีไหมดีกองเอามาคอสักตัว ขออนุญาตอ่าน ลองทำได้ปะอ๋อลองทำได้เก่งอยู่
วิใจเสียเลยนะเมื่อกี้ลงน้ำได้ปะ
เอาเลย
ไม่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 ไม
<laughs> เอาบูทแรง
่พูดทำไมเนี่ย
แต่แวนลุกไม่ได้
โอเคนะปรับตัดใหม่ลงแทนที่คนนี้ วิ full foil ว่ะเพิ่งรู้อุ้ยขอโทษครับ โอเค battle เลย โจมตีด้วย Sanctuary Guard Dragon skill เมื่อโจมตีครับของอัศวินแห่งอำนาจเบซ่าเขาบอกว่าให้พลังกับ Sanctuary Guard Dragon 10,000จะจบการต่อสู้นะ แล้วก็ถ้าเกิด damage zone ไม่มีการหงายอยู่หงายหน้า damage zone
ป้องกันด้วยลีฟมิลาดสัตว์นินจา
ความสามารถนี้ ใช้ได้แค่ turn หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn
ทิ้งเกรด3ไปเลย เพอร์เฟกการ์ด
โอเค Twin Drive first checker second checker draw trigger
โอ้ยเอา
ส่งผลทั้งหมดให้ vanguard บวกไปหนึ่ง
โอเค
จั่วการ์ดหนึ่งใบด้วย ชุบ แล้วก็จบการต่อสู้ที่ Sanctuary Guard Dragon โจมตีฮะ counter blast หนึ่งเมื่อในการต่อสู้ที่เขาโจมตีแล้วไม่ถูก boost blast หนึ่งได้เรียกการ์ดสามใบ ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ stand
อะไรเนี่ยโกงได้ไม่ลบด้วยแถบทิ้งมือใบเดียว
ใช่ แถมยังบวกอีก10,000
แถวหน้าบวกหมื่นใช่ไหม
ใช่
โอเควางไว้ก่อน
ความน่ากลัวยังไม่จบ
เอาไว้อันนี้แหละ
<laughs> โจมตีต่อด้วย Sanctuary Guard Dragon ฮะ53,000สอง critical
อ๋อรีบไม่ลาดเอาไปการ์ด
เฮ้ย บ้านะ
ทิ้งไหม
ใช้สองครั้งซ้อนเนี่ยนะ
แน่นอนถ้าไม่ขีดฉันก็รอด
Twin Drive ไง First check critical trigger
โอ้แพ้แล้ว
พี่วินสตันข้างซ้าย Second check
เอาอีกใบลงข้างนี้ช็อกเลย หนังชีวิตเลยอะ
นี่ยังแรงไม่พออันนี้ขอความ
อ๋อบวกครีเนาะอันนี้บวกครีสีเหลืองมีคิดดิคอนนะ
ได โจมตีด้วยอินสตาสกิลเมื่อโจมตีแวนการ์ดติดชื่อซันโคลิงเขาจะบวก 5,000 ตามเกรดหนึ่งแถวหลัง
เท่าไหร่
ก็บวกไปอีก 35,000 เอ้ยบวกไปอีก 15,000 เป็น 45,000 2 คีย์ฮะ
45,000 52,000
โอ้ย โจมตีฮะสกิลเดิมอีกครั้งบวกอีก 15,000
ทีเดียว
คีย์เดียว
ทีเดียวเข้า ทีเดียวเข้าเหมือนกัน
เฮ้ยจบไม่ได้ว่ะทุกคน
ฝั่งนี้จะเล่นยังไงยาสูไม่ขึ้นครับนี่มันได้คอนเทนต์และยาสูสู้ชีวิต <laughs> จั่วอะไรปะ
แต่ชีวิตสู้กลับ
โอ้ได้เลยเนี่ยเครียดเลย <laughs> อะไรชื่อมาใหม่ เด็กชื่อลาแล้วตอนนี้บอกเลย
ไม่อยากตามวิชิราดิประเด็นอะ
จั่ว skill ครับชิลาลงสนาม soul blast 2 ลบ10,000แถวหน้าไป
มา
ขอตอดหน่อยขอตอดหน่อย
โอ้ยแม่งลงแวนลบ 15,000 ไอ้บ้าเลย
1 2 3 4 5 1 2 3เอ้ยขออีกใบหนึ่ง มีกี่ใบ
มือมี7ฮะ
โอ้มาเยอะว่ะ ไม่เอาแล้วไม่ขอละ <laughs> โอเค ตีเลยก็ได้สองคนนี้บวกหมื่นนะ
โอเค
โอ้ต่อไปก่อน โอ้ชื่อเหมือนกันมาตีเลย
เท่าไหร่เอ่ย
12ตีใส่3,000
ขอ2ไลท์
ส่งได้เหรอง่ายๆเรื่องแค่นี้ เออ นั่นไงมา <laughs> คู่กันเลย พอปะ
อย่า
มาไม่ยอมแพ้เว้ย
เออตรงนี้ดิ
13ตีใส่3,000เอามาหมื่น
อ่ะ 13 15,000
เอ้ย เออว่ะใช่
เชี่ย
เอามา15,000ดิ เอ้ยเดี๋ยวก่อนเทคของชิลาก่อนเห็นใครเห็นตีมหินเอาไม่ขึ้น
ไม่นะ วิแตก
ไม่แตกหรอกมือยังเยอะ
มี19
ยังมีสีแดง รับได้ทีหนึ่ง
ชุบ โอ้ สองเกรด2
19วันกะ
19
มีทั้งสองเซฟ
กา เฮ้ย กา
27
อันนี้กับอันนี้ใครแรงกว่า
เบา
อันนี้ 17
17 แต่สองโอกาสสองใบเอ้ยไม่17 ธรรมดา
ไม่ ค่านี้ปล่อยดอพังแวน
โอ้ย
โอ้ย23ละจนหนึ่ง
ยืน17แต่ในมือขอสองใบ
ทำไมอ่ะ
เอ้ยไม่ขอนี่หว่าเดียวนั่นแหละ เอาเทคนี้ก่อนเข้าโซ่ก่อน อ่าน17
การนะ นี่นึกว่าจะโดนสอยข้างนะเมื่อกี้
ก็อยากจะตีแหละ แต่อยากได้มือเฉย
Final turn draw
เออจะตายแล้ว
ไหลครั้งที่ 3ไหล
อะไรวะ
ยอ
เล็กซิลาปะเนี่ย
Sanctuary Guard Dragon Arc ยังไม่ใช่
ผมปล่อยแล้วไม่ไหวแล้ว ยื้อไม่ไหวแล้ว
ย่า skill แบบเดิมเลยนะทุกคน battle เลยครับ การ์ดไว้ปะ โจมตีด้วย Sanctuary Guard 43,000 skill เบซาชี้หมื่น53,000
ไงแรมปะ
ไม่ไงเพราะว่า
อ๋อต้องคว่ำหมดใช่ปะ
ใช่ครับแต่ว่ายังได้พลังมาเมื่อ vanguard คุณติดคำว่า Sanctuary Guard ในการโจม
งั้นก็บวกหมื่นใช่ปะ
บวกหมื่นใช่ครับ
เข้ามา
Twin Drive first check
สองคลีแล้วตอนนี้
second check ไม่มี trigger ครับ
ตายฮะ
เย
อะไรครับเนี่ยแทงพิกาเก่งเกิน
้